ครับก็สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการล่าหนูนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ6 โมงเช้า ครับเหมือนเช่นเคยครับผมวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กสายล่าคนหากินนะครับผม กับบรรยากาศ ยามเช้าเช้า เมื่อวาน ลง ด้วง PVC ไว้ 40 หลังนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาเก็บ เหมือนเช่นเคย หมายก็จะเป็นข้าวเหลือง ค่อนข้างเยอะ เป็น ข้าวเหลืองหลายทุ่งเลย พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ หนูก็กระจัดกระจายหน่อย ไม่รู้ว่าจะมีแต้มให้ลุ้นไหม เมื่อวานตอนเย็นดูร่องรอยก็พอมี รอยวิ่งบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ห่างๆไม่ถึงก็เยอะมาก สภาพหมายก็น้ำ แฉะๆนิดๆ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะวันนี้เดี๋ยว ไงก็รอลุ้นกันนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมา เกือบเดือน เป็นเดือนกว่าๆได้มั้ง ห่างเหินไปนิดนึงพอดี ยังไม่มีข้าวให้ <laughs> ดักอ่ะโอเค วันนี้ มีที่ดักละจะทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะหายหน้าหายตากันไปนาน โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าจะมีแต้มไหม ขันที่หนึ่ง ขันที่หนึ่งก็ไม่ลั่น หนูค่อนข้าง อยู่กระจายกระจาย เพราะว่าตอนนี้ข้าวมันยังเยอะอยู่ ก็ต้องไม่ค่อยรวม <coughs> ก็อาจจะมีตัวห่างๆ มีติดบ้างก็ถือว่าโอเค ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ติดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ลุ้นกันยาวๆ ช่วงไม่มี <coughs> หนูดักก็ว่าจะทำคลิปดักหย่อนปลาไหลเนาะแต่ ด้วยอากาศที่ร้อนแล้วก็ มีคนลงค่อนข้างเยอะไม่มีหมายสวยๆทำให้เพื่อนๆดู ก็เลยไม่ได้ทำ คนหามันเยอะ ปลาไหลก็หายากขึ้น ไม่ค่อยมีที่จะหย่อนรู ไม่ติด โอเคครับผมเดี๋ยวยังไง ลุ้นไปยาวๆเลยครับ โอ้ มาตอนครับผม เดินมาเกือบครบแล้วครับเหลือสองหลังสุดท้ายครับ เพิ่งเจอแต้มแรกโอ้โหสุดยอดนะครับผม ป่านี้ถือว่าโหดจัด <coughs> โหดเกิน ตัวใหญ่อยู่ ถือว่าไม่ฟาวครับผม แต่ก็แทบไม่มีตัวเลย ฝั่งนู้น20ลูกไม่เคยลั่นแม้แต่ลูกเดียว หนูมันน้อยตัวแล้วก็ ข้าวมันเยอะเนาะ โอกาสที่จะได้ตัวค่อนข้างยาก เหยื่อดีแค่ไหนก็แทบไม่มีผล <coughs> มันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ปริมาณหนู ก็ยังดีครับผมได้มาหนึ่งแต้ม เหลือครั้งสุดท้ายครับผม ลุ้นกัน ไม่ลั่น โอเคครับผม เดี๋ยวไปสรุป กันที่รถ ครับผม โหเหนื่อยเลย ก็เก็บเสร็จแล้วเนาะ40ลูก นึกว่าจะฟาว คลิปที่แล้วก็ได้มาตวงก็เลยไม่ได้เอาลงให้เพื่อนๆดู รอบนี้ก็ ยังไงก็ต้องเอาลงให้เพื่อนๆดูหน่อยเพราะว่า จะห่างเหินไปให้ดูสภาพใหม่นะครับ ข้าวเยอะมาก ทีนี้หนูมันก็กระจัดกระจายอยู่ไปทั่วหมด โอกาสที่มันจะติดก็มีน้อย เพราะหนูมันยังไม่รวมตัว <coughs> มันก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ปริมาณหนูด้วยเนาะ ต่อให้หัวเชื้อดีแค่ไหนถ้าไม่มีหนูวิ่งก็ไม่มีผล นี่ก็ต้องวัดกัน ที่ดวงอีกที โอเคครับ สรุปผลงาน PVC นะครับด้วง PVC 40 ลูก ให้มันหนึ่งแต้มโตๆก็ยังดีครับถือว่าไม่ฟาวให้ไม่กลับบ้านมือเปล่า ได้พอทำกับข้าว โอเคครับผม ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทำเทปครั้งต่อๆไป แล้วก็ หมายหน้าจะไปดักที่ไหน ก็ขอติดตามมันนะครับ ว่าจะมีตัวให้ได้ลุ้นกันไหม เพราะข้าวมันเริ่มเหลือง ตอนนี้เริ่มเหลืองหลายทุ่งแล้ว บางทุ่งก็เริ่มเกี่ยวก็มี มันก็ ยังกว้างอยู่ เพราะแถวบ้านผมนาค่อนข้างเยอะ แล้วคนดักก็มีกัน เยอะมาก มีจาก อะไรอะชัยนาทเมื่อวานก็เจอชัยนาท3คันนะครับ3คันนี้ก็ตก300อันละ ผมแค่40อัน ดักที่หลังก็ด้วย โอเคครับยังไงก็ฝากช่องด้วยครับผม ช่องเล็กสายล่าคนหากิน เดี๋ยวครั้งต่อไปเจอกันใหม่สำหรับเทปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ